ลูกดอกจรวด บทประพันธ์ของสิงขอน ตอนที่สิบสอง รุ่งขึ้นของวันที่เจ็ด ที่คณะสำรวจป่าคณะนี้อยู่หุบผาหมอน วันนี้ได้เลิกที่จะเคลื่อนขบวนต่อไปอีก หัวหน้าคณะเรียกเมขินเข้ามาหาแล้วบอกว่า เธอทำหน้าที่แทนพรานคนเก่าของฉันทุกอย่างนะโดยเธอคุมลูกหาบเดินไปก่อนดอนจะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเวลาทางรกหรือว่ามีปัญหาใดๆเข้าใจไหม เข้าใจพ่อเลี้ยงใหญ่ สำหรับจุดหมายของวันนี้อยู่ตรงจุดนี้ ท่านชี้ไปที่เทือกเขาที่ติดกันเป็นพืชและยังไม่ได้บอกชื่อ ดอยปกกะลา เอ๊ะเธอรู้ได้ยังไงว่าฉันตั้งจุดหมายปลายทางของวันนี้ไว้ที่นี่พ่อเลี้ยงสันธานสงสัยเป็นอันมาก เมขินรีบกลบเกลื่อนพิรุธที่เผลอแสดงออกมา เออข้าอ่านหนังสือเอา เธออ่านหนังสือไทยหัวกลับได้อย่างนั้นเหรอ ได้ได้พ่อเลี้ยงใหญ่ เมขินตะกุกตะกัก พ่อเลี้ยงสันธานเก็บความสงสัยไว้ในใจแล้วกลับถามว่าเธอเคยเรียนหนังสือไทยเหรอ เคยเรียนจากพรานคนไทยที่เป็นเพื่อนพ่อข้าและที่โรงเรียนแม่ฮ่องสอนบ้าง อืมนับว่าเธอนี่เก่งไม่น้อยเรียนหนังสือไทยเพียงนิดหน่อยแต่สามารถอ่านหนังสือไทยหัวกลับได้ฉันเรียนมาแทบหัวโปรยังอ่านไม่ได้อย่างเธอ พลานสาวลึกลับพยายามบังคับสีหน้าตนเองให้เป็นปกติที่สุด เป็นอันว่าเธอทราบจุดหมายของฉันวันนี้แล้วไปพบลูกหาบได้พวกเขาพร้อมแล้วที่ลานหน้าบ้าน ข้าจะไปเดี๋ยวนี้แหละ ร่างปราดเปรียวได้ส่วนสัตว์เดินลงเรือนโดยสะพายปืนขวางข้างหลังเสื้อแขนตะเข็บอินเดียแดงสั่นพริ้วดูน่าเกรงขามไม่น้อยณที่ลานบ้านไอ้ดอนลูกพี่เองมาแล้วลูกหาบคนหนึ่งร้องบอกลูกพี่ที่ไหนกันวะ มันไม่พอใจเอาเมขินรับหน้าที่พรานนำทางส่วนเองเป็นผู้ช่วยก็เท่าก็เป็นลูกพี่เองนะสิกูไม่ยอมรับเว้ยกูยอมรับเมียสวยคนเดียวเท่านั้นมันโพล่งเสียงดังเพื่อให้หล่อนได้ยิน แต่เจ้านายเรายอมนะลูกหาบคนนั้นยังตั้งหน้าตั้งตาเถียงมันอยู่อีก ขณะนั้นพอดีไอ้ยี่ซึ่งค่อยบรรเทามันเดินลงมาสมทบกับลูกหาบด้วยเจ้าดอนกับพวกลูกหาบจึงเบนความสนใจไปที่ไอ้ยี่เพราะทุกคนเข้าใจว่ามันคงไม่มีแรงที่จะแบกหามเพราะดูสภาพร่างกายของมันผอมเกร็งคล้ายกระดูกเดินได้ เอ็งจะไปไหวเลอไอ้เย่เจ้าดอนถาม ถ้าไม่ไหวเฮาไม่มาที่พวกสูหรอกเฮาเดินกับพ่อเลี้ยงน้อยก็ไม่มีใครว่า เจ้าดอนสะอึกและทำท่าจะโต้ตอบอย่างใดอย่างหนึ่ง ทุกคนยกหาบใส่บ่าและเดินตามเข้ามา เป็นเสียงของเมขินนั่นเองทุกคนจำต้องทำตามหล่อนโดยหาบใครหาบมันยกขึ้นบ่าอย่างว่าง่ายและกำลังจะก้าวเดิน ทันใดนั้นหยุดพวกสูทุกคนหยุดเดี๋ยวนี้ไม่งั้นตาย เจ้าดอนหน้าเริดขึ้นมาบนบ้านละล่ำละลักเสียงดังเจ้านายเจ้านายแย่แล้ว มันเกือบจะชนกับสันทัดซึ่งออกมาจากประตูบ้านอะไรดอนทำเป็นหน้าซิมตื่นไฟไปได้แย่แล้วเจ้านายแม่ของอาเลมะพาพวกลีซอมาล้อมบ้านพักเรา เรื่องอะไรวะ ของเรื่องนั้นล่ะเจ้านาย มันตอบเสียงรัวจากนั้นสันทัดรีบลงบันไดตามเจ้าดอนไปอย่างรวดเร็ว ที่ลานหน้าโรงเรื่อยเถื่อนพ่อเลี้ยงสันธานพัชริยาสุกัญญาสิงขอนพันศักดิ์เมขินและลูกหาบทั้งหมดรวมทั้งไอ้ยี่ต่างก็ยืนหน้าซีดเพราะชาวเขาเผ่าลีซอท่าทางกระเฮี้ยนกระหือรือมีอาวุธปืนครบมือนำโดยแม่ของอาเลมะ เมื่อสันทัดเข้าไปถึงแม่ของอาเลมะชี้หน้าเหยงเหยง โสคนนี้กะโสคนตัวดำนี่แหละที่พาลูกสาวเฮาหนีเอาลูกเฮาคืนมาเสียดีๆไม่เช่นนั้นเฮาจะเผาที่นี่ พวกลีซอเสียงกระหึ่มอยู่ข้างหลัง โตแกพาลูกสาวคนนี้จริงๆเหรอ ผมไม่ได้พาหนีครับคุณพ่อ ตะกุกตะกักบอกพร้อมทั้งกวาดสายตาไปที่พวกลีซอเหล่านั้นแล้วชายหนุ่มถึงกับตาเบิกโพลงใจเต้นโครมครามที่เห็นพวกมันถืออาวุธร้ายเช่น เอ็ม สิบหก คาบินและลูกซองห้านัดท่าทางกระหายเลือดจึงเหลียวไปกระซิบถามคู่หู ไปยังไงมายังไงวะเนี่ย ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเจ้านายเห็นอีกทีพวกมันก็มาเต็มลานนี่แหละครับ เจ้าดอนบอกเสียงสั่นหน้าซีดเป็นไก่ต้ม เฮ้ยโตแกพาลูกสาวเข้ามาก็บอกมาตามจริงจะได้ช่วยกันแก้ไขไม่งั้นป่นปี้หมดผู้เป็นบิดาคาดคั้นผมไม่ได้พาหนีจริงๆนะครับคุณพ่อถ้าผมพาหนีป่านนี้ทุกคนก็เห็นแล้ว แล้วเมื่อกี้เขาทำไมชี้หน้าแกได้ถูกล่ะ ผมผมไม่ได้พาหนีสันทัดพูดได้แต่เพียงประโยคเดียวเท่านั้นเพราะทุกอย่างน้ำท่วมปากอยู่ แล้วใครล่ะพาหนีท่านถามเสียงดัง โสคนนี้แหละที่นัดลูกสาวเฮาออกมาพบแล้วทำผิดผีกับลูกสาวเฮาด้วยลูกอ่อนของเฮาคนเนี้ยเห็นกับตา นางลากแขนเด็กชายลีซออายุหกเจ็ดขวบออกมายืนยัน คนนี้แหละที่เฮาเห็นยืนกอดกับอาเลมะไอ้คนนั้นเป็นคนดูต้นทางแต่มันไม่เห็นเฮาหรอกเพราะมันนั่งหลับอยู่ สันทัดกับดอนหน้าเหลือสองนิ้วโดยเฉพาะเจ้าดอนมองเด็กลีซอคนนั้นด้วยสายตาอาฆาตมาร้าย แม่ของอาเลมะเข้ามาชี้หน้าเจ้าดอนแล้วพูดจนน้ำลายกระเซ็นโสคนนี้มีนิสัยเหมือนวอกที่อยู่บนต้นไม้ใจดำเหมือนหมาวันก่อนเอาลูกเขาใส่ครกปล่อยให้เฮาเหยียบหางครกค้างอยู่จนเย็น มันอะไรกันฉันยังไม่รู้เรื่องเลยเล่าให้ฟังหน่อยสิหัวหน้าคณะโบกมือว่อน จากนั้นแม่ของอาเลมะก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ท่านหัวหน้าคณะฟังพ่อเลี้ยงสันธานถึงกับส่ายหน้า บาปกรรมจริงๆสองคนนี่พัชริยาเข้ามาหาพี่ชายแล้วจับแขนถาม พี่ตอไม่ได้พาอาเลมะหนีจริงๆเหรอโธ่แตงพี่บอกไม่รู้กี่ครั้งแล้วว่าพี่ไม่ได้พาหนีถ้าพี่ทำอย่างนั้นจริงๆทุกคนก็ต้องรู้สิปิดได้ที่ไหนกันของแบบนี้ พยานหลักฐานต่างๆมัดพี่โตออกอย่างนี้แล้วจะทำยังไงคะไม่รู้ละพี่ไม่ได้พาหนีก็แล้วกันสันทัดยืนกระต่ายขาเดียว แล้วเรื่องอื่นๆล่ะคะเรื่องนั้นจริง บุตรสาวคนสวยของท่านหัวหน้าคณะหันไปทางเจ้าดอนงายต้นคิดงานนี้เธอไม่รอดแน่บอกมาเสียดีๆวางแผนให้อาเลมะหนีไปดักอยู่ข้างหน้าใช่ไหมเปล่าครับคุณแตงผมไม่ได้วางแผนแบบนั้นบอกเสียงสั่นเครือแล้ววางแผนแบบไหนกันหล่อนพูดพร้อมกับดึงจุดสามแปดออกจากซองพกห้อยที่เอว ง้างนกเสียงดังแกรกจ้องปากกระบอกปืนเข้ากลางแสกหน้าเจ้าจอมกระล่อนตาเหลือกลาน ผมผมวางแผนให้คุณสันทัดพบกับอเลมะจริงแต่อเลมะมันใจแตกจะให้คุณสันทัดพาหนีไปอยู่ในเมืองมันอยากเห็นรถยนต์เครื่องบินอยากดูหนังดูละครผมเลยหลอกมันว่าวันมะรืนนี้จะไปรับโดยกล่าวว่าพอถึงวันนัดคณะเราก็เดินทางเข้าป่าลึกไปแล้วแต่ทำไมมันหนีไปซะก่อนก็ไม่รู้ครับ นั่นปะไรทำดีด้วยกันทั้งคู่ทั้งนายทั้งลูกน้อง พ่อเลี้ยงสันธานว่าดังๆอาเลมะหนีไปวันนี้คือวันที่เธอบอกว่าจะไปรับแม่กับญาติๆเขาก็มาตามจะทำยังไง พัชริยายังกำด้ามปืนแน่นอยู่ ผมไม่ได้ไปรับอาเลมะจริงๆครับยิงผมไม่ตายก็ไม่ได้ทำครับเอ๊ะหรือว่าคุณสันทัดแอบไปตอนเช้าตรู่แล้วซ่อนไว้แถวๆนี้ เฮ้ยไอ้ดอนเอ็งพูดบ้าๆเดี๋ยวข้าก็ดอนปัสสาวะทั้งทีให้พ้นเพื่อนฝูงหน่อยสิโว้ย อ๋อเดี๋ยวนี้พี่โตกับดอนเป็นเพื่อนกันแล้วเลยคะเปล่าเปล่ามันเป็นคำพูดติดปาก พัชริยาสอบสวนทั้งพี่ชายและเจ้าดอนอีกเพียงใดก็ไม่มีใครยอมรับหลบหลบเลี่ยงเลี่ยงไปได้จนหญิงสาวต้องเก็บปืนไว้ที่เดิมและนึกถึงคำพูดของสิงขอนที่ว่ามะกอกสามตะกร้าปาไม่ถูกแต่นี่อย่าว่าสามตะกร้าเลยต่อให้เป็นถังๆแล้วก็ปาจนแขนหลุดก็ยังปาไม่ถูกพี่ชายของหล่อนก็เหมือนกันตั้งแต่คบกับเจ้าดอนปากแข็งสารพัดไหลลื่นไปได้ทุกอย่างทั้งทั้งที่พยานหลักฐานออกแน่นหนา พ่อเลี้ยงสันธานอดรนทนไม่ไหวเข้ามาพูดกับจำเลยทั้งสองอีกครั้งโตดอนคืนลูกสาวให้เขาไปเถอะลูกใครใครก็รักใครก็หวงกลับไปนี่แกอยากได้นางงามพอสอนไหนพ่อจะไปขอมาให้แต่ถ้าแกไม่คืนลูกสาวให้เขาคิดดูเถอะคาบินเอ้ย เอ็ม สิบหก เอ้ยชูสลอนเป็นฝักบัวไม่ใช่แกคนเดียวที่โดนพ่อน้องๆแล้วก็ทุกคนก็พลอยโดนไปด้วยอย่าให้ผู้หญิงคนเดียวทำให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนสิ โทษคุณพ่อผมจะพูดยังไงดีงั้นผมขอสาบานดีกว่า จากนั้นสันทัดลงทุนสาบานเป็นคุ้งเป็นแควแต่แม่ของอเลมาไม่สนใจคำสาบานกลับยื่นคำขาดอีกว่า ถ้าโจไม่คืนลูกเขาเขาจะเผาที่นี่เดี๋ยวนี้แหละแล้วสูสองคนนี้ก็ต้องตายนางหันไปส่งภาษาลีซอกับพรรคพวกซึ่งรับเสียงกระหึ่มชูอาวุธไร้สลอน พวกเขามีสีหน้าโกรธจัดที่ถูกคนต่างถิ่นเหยียบย่ำศักดิ์ศรี ที่สำคัญทำผิดผีของพวกเขาด้วย สันทัดกับเจ้าดอนหน้าซีดแล้วซีดอีก ทันใดนั้นฆ่ามัน พวกมันฮือกันเข้ามา หยุดเดี๋ยวนี้ สิงขอนตวาด ล้างหมวดไม่เกี่ยวถอยไป ข้ามีเรื่องจะพูดกับพวกเอง พูดเรื่องอะไร ลีซอแก่ท่าทางเอาเรื่องคนหนึ่งถามเสียงดังอเลมะไม่ได้หนีตามเจ้านายของข้า แล้วหนีไปกับใคร หนีไปกับพวกผู้ชายสามคนที่ขุดแร่อยู่ข้างห้วยเมขินสอดขึ้นอย่างได้จังหวะ สิงขอนสุดที่จะแปลกใจแต่ก็ไม่พูดอะไรจากนั้นสายตาทุกคู่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายลีซอหรือคณะสำรวจป่าต่างจ้องเขม็งไปที่หล่อนเป็นตาเดียว เมขินหมายความว่ายังไง สันทัดละล่ำละลักถามหมายความว่าอาเลมาหนีตามผู้ชายสามคนที่ขุดหาสายแร่เมื่อเย็นวานเพราะทนรอไม่ไหว แม่หญิงคนนี้เป็นใครรู้ได้ยังไงว่าลูกสาวเฮาหนีตามพวกขุดแร่ ข้าเป็นพรานนำทางให้กับคณะนี้แทนพรานคนเก่าข้าเห็นกับตาว่าลูกสาวสูหนีไปกับชายสามคนที่มาขุดหาแหล่งแร่ผู้ชายสามคนนั้นยังเคยเอาขนมให้พวกสูกินเลย สันทัดกรากเข้าไปหาแม่อาเลมะ มีผู้ชายสามคนที่ว่าจริงไหมนางพยักหน้า พวกมันพูดคุยเรื่องอะไรให้อาเลมะฟังบ้างพูดหลายอย่างบอกมาเร็วๆพวกมันพูดเรื่องในเมืองมีรถยนต์มีอะไรหลายอย่างยังเอาขนมมาแจกพวกเขากินเขายังชอบพวกเขาอยู่เลยเสร็จเสร็จพวกมันแน่ อะไรเสร็จโต จะอะไรเสียละครับคุณพ่ออเลมาใจแตกเพราะอยากเห็นสิ่งเหล่านี้ไอ้พวกนี้ก็เห็นแก่กินเขาเอาขนมมาหลอกลูกสาวไปยังไม่รู้สึกตัวอยู่อีกมาข่มขู่เอาที่ผม ก็แกเป็นควายเข้าสวนตัวแรกที่เขาจำหน้าได้นี่ว่าเลยรับกรรมไป สันทัดเข้าไปกระซิบถามเมคิน ที่เธอพูดมานี่เป็นความจริงเหรออย่าลืมนะเล่นกับพวกนี้เล่นยาก ข้าพูดจริงพ่อเลี้ยงน้อยเห็นกับตาไหมเขาถามเพื่อความแน่ใจข้าเห็นกับตาเห็นยังไงแล้วก็ตอนไหนเมื่อวานเย็นพวกกุดแร่เดินนำหน้าสองคนอาเลมะตรงกลางผู้ชายอีกคนตามหลังพวกมันทั้งสี่เดินอย่างรีบเร่งลงจากดอยมุ่งหน้าเข้าในเมือง เดี๋ยวผมจะลองเจรจาดู นี่อาซึมะ เขาเรียกชื่อแม่ของอาเลมะ มีคนเขาเห็นลูกสาวเองหนีตามผู้ชายสามคนที่มาขุดแร่เป็นอันว่าเจ้านายของข้าไม่ได้พาหนีข้าขอถามก่อนว่าพวกมันพักอยู่ที่ไหน ปลูกกระต๊อบอยู่ที่ข้างห้วยท้ายบ้านของเฮางั้นก็ดีละให้พวกสูไปดูที่พักของมันดูทำไม อาซึมะย้อนถามซื่อๆเอาก็จะได้รู้ว่าลูกของสูหนีตามพวกนั้นไปยังไงเล่า ถ้าไม่หนีไปอย่างที่ร้องหมวดว่าจะให้เฮาทำยังไง ข้ายอมไปทำทุกอย่างและข้าจะมอบคนของข้าไปเป็นประกันคนหนึ่งพอใจไหมนางพยักหน้าทันทีแต่ถ้ารู้ว่าอเลมะไปกับพวกนั้นจริงต้องเลิกยุ่งกับพวกข้านะ อาซึมะพยักหน้าอีกและย้อนถาม คนไหนที่จะให้ไปก็เฮาสิงขอนชี้ไปที่เจ้าจอมกะล่อนซึ่งมันสะดุ้งโหยง โธ่เป็นผมจนได้มันครางเสียงอ่อยๆหน้าถอดสี คนนี้เฮาบอกเอามันมีนิสัยเหมือนวอกที่อยู่บนต้นไม้เฮาเกลียดขี้หน้ามันเจ้าดอนเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ งั้นข้าไปกับพวกเองก็แล้วกันลองหมวดเฮาก็บอกเอาเพราะไม่ใช่คนก่อเรื่อง ข้าไปกับพวกเองนั่นแหละดีถ้าเรื่องที่เราพูดกันไม่เป็นความจริงข้ายอมให้พวกเองทำอะไรได้ทั้งนั้นเฮาบอกเอาเฮาจะเอาโสคนนั้นสันทัดสะดุ้งเฮือกหน้าเจือนอีกครั้งทำไมต้องเป็นข้า ถ้าไม่ได้โสคนนี้ไปกะเฮาเฮาก็บ่ยอมเป็นไงเป็นกัน อัศมะยืนยันหนักแน่น พ่อเลี้ยงสันธานพัชริยาสุกัญญาต่างก็น่าเสียไปตามๆกันสำหรับสันทัดนั้นเหงื่อแตกพลั่กๆขึ้นมาอีก สิงขอนถ้าพวกนี้ไปที่เพิงพักของพวกมันแล้วไม่เจอร่องรอยอะไรโตไม่แย่เหรอสันธานกระซิบถาม สุภาพบุรุษไพรยังไม่ได้ตอบคำถามนั้นพลันเสียงแหลมกังวานก็ดังขึ้นข้างๆเรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกพ่อเลี้ยงใหญ่ข้าจะไปด้วยรับรองไม่ให้พวกมันทำอะไรพ่อเลี้ยงน้อยเด็ดขาด เธอแน่ใจว่าจะช่วยลูกฉันได้ เมคินหันไปทางเขาคนนั้น ข้าขอโทษที่ทำเกินหน้า เขากลับมองหญิงสาวด้วยสายตาชนิดหนึ่งและไม่พูดอะไรสักคำพี่หญิงทั้งสองและทุกท่านได้โปรดรอข้าอยู่ที่เนี่ยเป็นดีที่สุดถ้าไปกันมากๆจะยุ่งกันไปใหญ่เรื่องดีจะกลายเป็นร้ายเชื่อข้าเถอะ แม้แต่สิงขอนก็ไม่ให้ไปด้วยเหรอ ไม่ว่าใครทั้งนั้นพ่อเลี้ยงน้อยไปกันเถอะ สันทัดจำต้องเดินตามเมขินไปด้วยใบหน้าหวาดหวั่นบิดาและน้องสาวทั้งสองมองตามด้วยความเป็นห่วงแต่ไม่รู้จะช่วยเหลือยังไงได้ลีซอเหล่านั้นเดินตามเป็นขบวน พอพวกนั้นลับกายสิงขอนหันมาทางลูกน้องคนสนิททันทีไอ้ดอนมันสะดุ้งโหยงหน้าเจือนมึงรู้ประเพณีของลีซอดีทำไมไม่บอกให้คุณสันทัด ผมผมผิดไปแล้วจ้ะพี่จามันตะกุกตะกักสีหน้าหวาดกลัวลูกพี่จนเห็นได้ชัด สิงขอนเดินเข้าไปหามันด้วยใบหน้าโกรธจัดและเจ้าดอนต้องโดนอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอน ฉับพลันภัทริยาก็เข้าขวางไว้ได้ทันท่วงที คุณจะทำไมดอนเขาชะงักนิดหนึ่งผมจะสั่งสอนมันไม่งั้นสร้างปัญหาไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าคุณดอนจะทำก็ต้องทำพี่ต่อด้วยเพราะสมรู้ร่วมคิดกันแต่ฉันว่าแค่นี้ทั้งสองก็ได้รับโทษทัณฑ์โดยธรรมชาติอย่างเพียงพอแล้ว คุณสันทัดไม่รู้ประเพณีย่อมไม่มีความผิดแต่ไอเนี่ยรู้แล้วยังทำอีก ก็เหมือนกันนั่นแหละคนเราตกน้ำหัวเท่ากันหมดไม่มีใครหัวสูงหัวต่ำหรอก แต่คางคกอย่างมันยางหัวไม่ออกไม่รู้สึกเอ๊ะคุณนี่ยังไงจะเข็นฆ่าลูกน้องตัวเองให้เป็นให้ตายอย่างนั้นเหรอ พันศักดิ์เดินเข้าไปดึงแขน หน้าสิงขอนเหตุผลของคุณแตงดีที่สุด เขาไม่พูดอะไรอีกแต่สีหน้ายังไม่สู้ดีนักพ่อเลี้ยงสันธานเข้ามาตบไหล่เบาๆใจเย็นๆเออนี่ฉันมีเรื่องที่จะถามเธอเชิญครับฉันข้องใจตรงที่ว่าทำไมเธอถึงได้ให้แม่ของอาเลมะไปดูที่เพิงพักของพวกขุดแร่ ผมมั่นใจว่าจะต้องมีหลักฐานหลงเหลืออยู่บ้างว่าอาเลมะไปกับพวกนั้นครับหลักฐานอะไร ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามีอะไรแต่ผมมั่นใจว่ามีครับ ตรงนี้แหละที่ฉันห่วงเจ้าโตมันเกิดไม่พบอะไรเลยพวกมันไม่เอาเจ้าโตอ่านเหรอ เมขินไปด้วยผมคิดว่าคงไม่เป็นไรครับ จากนั้น ต่างก็รอด้วยความกระวนกระวายพ่อเลี้ยงสันธานกลับเข้าไปในห้องอีกครั้งทำการจุดธูปบูชาเทียนบนบานศาลกล่าวขอให้บุตรชายหัวแก้วหัวแหวนของท่านกลับคืนมาโดยอาการครบสามสิบสอง เวลาผ่านไปอีกสามชั่วโมงท่ามกลางความร้อนใจอย่างหนักของทุกคนในที่สุดพ่อเลี้ยงสันธานก็สิ้นความอดทนสิงขอนบอกทุกคนไปกันเดี๋ยวนี้แหละอาวุธทุกชนิดเตรียมให้พร้อม ก่อนที่ทั้งหมดจะทันได้ทำอะไรร่างสองร่างก็ปรากฏขึ้นพี่ต่อ คุณพ่อแตงนิดสันทัดโผล่เข้ามาด้วยใบหน้าสุดจะบรรยายจะว่าดีก็ไม่ใช่ร้ายก็ไม่เชิงส่วนเมขินแยกตัวไปสำรวจหีบห่อที่ลูกหาบวางเรียงรายอยู่หน้าลานบ้าน พี่ตองเป็นยังไงบ้างพัชริยาถามเสียงรัวตื่นเต้นเขาถอนหายใจยาวเหยียด ไปจริงๆด้วย หมายความว่าอาเลมะหนีไปกับพวกนั้น ครับคุณพ่อมีหลักฐานอะไรเหรอ เสื้อผ้าของอาเลมะอยู่ที่เพิงพักของพวกนั้นครับ มันยังไงกันพ่อยังไม่เข้าใจ ผมคาดว่าพวกมันต้องเอาเสื้อผ้าของผู้ชายให้อเลมะสวมใส่เพื่อพรางตัวส่วนเสื้อผ้าของอเลมะซุกซ่อนอยู่ที่ที่พักของพวกมันนั่นแหละ เอากันถึงเพียงนั้นเชียวเหรอ เด็กมันใจแตกครับคุณพ่อ ดีที่หัวแกกระดอนไม่แตกด้วย คณะสำรวจป่าเสียเวลาไปครึ่งค่อนวันกับเรื่องของอเลมะสาวดอยใจแตก สันทัดกับเจ้าดอนเข็ดขี้อ่อนขี้แก่ไปตามๆกันสันทัดยังโดนบิดาเทศนาสะอ่วมอรไทย ส่วนเจ้าดอนมันพยายามหลบหลบเลี่ยงเลี่ยงลูกพี่ของมันอยู่ตลอดเวลาอย่างรู้ความผิดสิงขอนเองกลับทำเฉยเสียเพราะไก่ยังตื่นอยู่และอยู่ต่อหน้าพ่อเลี้ยงถ้าเจ้าดอนเผลอเมื่อไรเป็นโดนแน่ ทั้งหมดกินข้าวกลางวันที่ผุบผาหมอนพอสิบสามนาฬิกานิดหน่อยหัวหน้าคณะก็สั่งเดินทันที เมขินสะพายไรเฟิลคู่ชีพขวางไว้ด้านหลังชักมีดเดินป่าออกมาถือกระชับอยู่ในมือแล้วเดินนำ ลูกหาบทั้งสิบสองออกจากที่นั่น เธอทำทุกอย่างคล้ายคลึงเมียสวยเป็นที่สุดจนเจ้าดอนกับพวกลูกหาบชักจะแปลกใจไปตามๆกันในพฤติกรรมนั้น สำหรับเจ้าดอนมันยังไม่ยอมรับผู้หญิงสาวรุ่นแปลกหน้าคนนี้เป็นพรานนำทางซ้ำยังหาโอกาสที่จะแก้แค้นทุกขณะจิต พรานสาวเดินไปซุบซิบไอ้ยี่สองสามคำซึ่งไม่มีใครได้ยินส่วนอดีตหัวหน้าเผ่าลีซอพยักหน้าหงึกงักอย่างเข้าใจแล้วหล่อนก็กลับเดินแซงไปข้างหน้าโดยใช้มีดเดินป่าหวดซ้ายป่ายขวายอดไผ่ที่จี้ลงมาจนลูกหาบทั้งหกคู่เดินผ่านไปได้สะดวก เจ้าดอนเร่งฝีเท้าจนตามทันไอ้ยี่กับคู่ของมันแล้วถามเสียงกระชากไอ้ยี่อีเมมันพูดอะไรกับมึงวะ ลีสอนหนุ่มเหลือบตาขึ้นมองคู่ปรับนิดหนึ่ง สูอยากรู้ก็ไปถามเอาเองสิเจ้าดอนฉุนเกิก กูถามมึงไม่ได้ถามอีนั่นเฮาบอกโหทางที่ดีสูไปไกลๆเฮาดีกว่าเวลาเฮาหาบของหนักๆไม่ชอบให้ใครมาอยู่ใกล้ ไอ้เวนเดี๋ยวถีบไปเข้าให้ล็อก เฮาบอกกลัวสูน่าจะบอกให้ แปลว่ามึงอยากจะเจอกับกูอย่างนั้นเหรอฮือ ไอ้ยี่บอกเสียงขึ้นจมูกอย่างไม่หวั่นเกรงเจ้าดอนใดๆทั้งสิ้นถึงแม้ร่างกายมันจะผอมกระหร่องก็ตามมันเองก็หมั่นไส้เจ้าดอนมานานเพราะเจ้าดอนพยายามหาทางกดและข่มขู่อยู่ตลอดเวลา งั้นเย็นนี้ตัวต่อตัวกับกูมาตัวต่อสองตัวเฮาก็บอกกลัว มึงอย่าคุยไปหน่อยเลยว่าไอ้ขี้ยาแล้วมึงจะรู้สึก เจ้าดอนขบเคี้ยวเคี้ยวฟันชี้หน้าเมขินเหลียวมาเห็นเข้าพอดีจึงหยุดเดินปล่อยให้ลูกหาบเดินแซงหล่อนไป ดอนเอ็งจะทำไมยี่หล่อนถามเสียงปกติเรื่องของข้าเอ็งไม่เกี่ยวต้องเกี่ยวสิเพราะพ่อเลี้ยงใหญ่มอบหมายลูกหาบทุกคนให้ข้าดูแลในระหว่างเดินทางเอ็งตัวเปล่าไม่ได้แบกหามอะไรทำไมต้องท้าตีท้าต่อยไอ้ยี่มันด้วย เจ้าดอนสุดที่จะแปลกใจที่เมขินอยู่ถึงหัวแถวทำไมได้ยินที่เขาพูดกับไอ้ยี่ บอกแล้วไงว่ามันเรื่องของข้า เรื่องของข้าด้วย เมขินเสียงคุณขึ้นมาทันทีถ้าเองยังไม่เลิกละลานไอ้ยี่ข้าจะนำเรื่องนี้บอกรองหมวด ได้ผลทันตาเห็นเจ้าจอมกระล่อนหน้าเจือนลงทันทีอีเม มันแค่นเสียงรอดไหลฟัน สักวันเองก็ข้าต้องเจอกัน วันนั้นยังไม่เข็ดหลาบอีกเหรอ วันนั้นข้าไม่พร้อมต่างหากขอเวลาข้าอีกหน่อยเถอะวะแล้วจะได้เห็นดีกันคนอย่างข้าก็ศิษย์มีครูเหมือนกันสำหรับข้าที่ไหนเวลาใดได้ทั้งนั้น ถ้าเมียสวยไม่ตายเองไม่มีทางเผยอหน้าอย่างนี้หรอกวะระวังเงาหัวเองมั่ง อย่าเอาพลานรุ่นครูมาเกทับหน่อยเลยข้าไม่หวั่นหรอกไม่ว่าใครทั้งนั้นนี่ได้ข่าวว่าเองรับเอาไว้เยอะไม่ใช่เหรอ ใช่ มันลากเสียงยาวทำนองโอ้อวดนิดๆวันหลังถ้าเองแก่กล้าข้าขอลองสักตั้ง เดี๋ยวนี้ก็ได้นี่ว่าเจ้าดอนยั่วขึ้นมาทันทีที่ผู้หญิงรุ่นราวคราวเดียวกันท้าซึ่งซึ่งหน้ายังข้าขี้เกียจเคี้ยวกระดูกอ่อนว่า ว่าแล้วหล่อนก็เดินแสงลูกหาพรวดพรวดไปทันทีปล่อยให้เจ้าดอนขบเคี้ยวเคี้ยวฟันตามหลังไปเจ้าดอนทรนงในตัวเองหลังจากที่ได้สืบทอดวิชาอาคมต่างๆจากเมียสวยซึ่งเพิ่งจะได้ร่ำเรียนเพียงนิดหน่อยจอมพรานก็เสียชีวิตเสียก่อนแต่มันก็พยายามร่ำเรียนด้วยตัวเองอยู่เสมอมา นายจ้างทั้งหมดเดินตามหลังด้วยระยะห่างพอประมาณสันทัดกับพันศักดิ์เดินนำหน้าเช่นเคยทั้งคู่มีแฟ้มที่คอยจดไปตลอดทางถึงสภาพป่าและอายุขนาดของไม้ พ่อเลี้ยงสันธานเดินนำหน้าบุตรสาวและหลานสาวแสนสวยส่วนเขาคนนั้นคงเดินแบกหน้าไม้ปิดท้ายขบวนเช่นเคย ในช่วงบ่ายของวันนี้รู้สึกอากาศร้อนอบอ้าวผิดปกติ คุณพ่อทำไมอากาศร้อนแบบนี้ พ่อคิดว่าฝนใกล้จะตกนะถึงได้ร้อนอบอ้าวรู้สึกหลายวันมาแล้วที่ฝนไม่ตกเย็นนี้เราจะถึงดอยปกกะลาไหมคะคุณลุงสุกัญญาถาม ไม่ถึงหรอกเพราะเราเสียเวลาไปเกือบครึ่งค่อนวันกำหนดการเดิมจึงเปลี่ยนไปหมด ต้องพักกลางทางไหมคุณลุง ก็คงอย่างนั้นเรื่องนี้ลุงบอกเมขินไปแล้ว พูดถึงเมขินคุณพ่อมั่นใจเหรอคะว่าจะพาพวกเราไปตลอดรอดฝั่ง พัชริยาถาม พ่อให้คำตอบลูกไม่ได้หรอกแต่คอยดูต่อไปจะดีกว่า ไม่เสี่ยงไปหน่อยเลยคะ ก็เราเสี่ยงกันอยู่ทุกวี่ทุกวันแล้วไม่ใช่เหรอจะเสี่ยงต่อไปอีกจะเป็นไรไป ท่านพูดออกไปตรงๆเพราะนับแต่เมขินสาวลึกลับเข้าอยู่ร่วมกับคณะท่านดูมีสีหน้าเคร่งขรึมมากยิ่งขึ้นแต่ท่านไม่ปรีปากสงสัยใดๆทั้งสิ้น สุกัญญาเร่งฝีเท้าจนทันผู้เป็นลงแล้วซักถามถึงภูมิประเทศและสภาพภูมิอากาศต่างๆพัชริยาถูกเบียดให้ถอยร่นลงมาหล่อนจึงถือโอกาสเดินเคียงคู่กับเขาคนนั้น คุณแตงมีอะไรหรือครับเขาถามทันทีที่ร่างงามนั้นเดินเกือบจะชนไหล่เขา ไม่มีแต่อยากจะถามอะไรสักอย่างสองอย่าง พลางชำเลืองหางตาดูนิดหนึ่ง เชิญถามมาเถอะครับเขาบอกด้วยเสียงปกติ คุณบอกกันนิดว่าคุณจำกลิ่นฉันได้หมายความว่ายังไง ชายหนุ่มสะดุ้งนิดหนึ่งไม่นึกว่าจะถูกถามเรื่องนี้อีก ผมจำได้จริงๆครับกลิ่นของคุณแตง เอ๊ะจำได้ยังไงพูดออกมาดีๆนะ เสียงห้วนอย่างไม่พอใจ เขาถอนหายใจเล็กน้อยแล้วต่อว่า วันนั้นผมถูกชกจนเลือดกำเดาไหลคุณแตงเอากระดาษเช็ดหน้าให้ผมหลายแผ่นไม่ใช่หรือครับ ผมจึงเอาเช็ดบางแผ่นที่เหลือผมเก็บเอาไว้พอเห็นกระดาษชนิดเดียวกันที่คุณแตงใช้แล้วทิ้งอยู่ที่บ้านไอ้ยี่ผมจึงเก็บมาดมดูแล้วก็จำได้อย่างแม่นยำว่าเป็นของคุณแตง หล่อนหน้าแดงขึ้นมานิดหนึ่งไม่นึกว่าคำถามชนิดนี้จะเข้าเนื้อตัวเอง แล้วตอนที่อาบน้ำห้วยเมื่อวันก่อนล่ะคุณหายเข้าไปในหลืบหินกันนิดตั้งนานไปทำอะไรกันบอกมาสิอย่าโกหกนะนิดเขาบอกฉันหมดแล้วแต่อยากฟังจากปากคุณอีกครั้ง มาไม้นี้ชายหนุ่มถึงกะอึ้งไปชั่วขณะ ไม่ได้ทำอะไรครับเพียงแต่ผมไม่ยอมคืนผ้าขาวม้าให้คุณนิดเท่านั้น ทำไมไม่ยอมคืน ผมอยากเห็นคุณนิดว่ายน้ำอย่างถูกวิธีจึงหลอกล่อให้ว่ายตาม อยากเห็นนิดว่ายน้ำหรืออยากเห็นอะไรกันแน่ ถามพร้อมกับจ้องเขาตาเขียวปัด อยากเห็นคุณนิดว่ายน้ำจริงๆครับ แปลว่าคุณไม่เห็นรูปร่างของนิดอย่างนั้นเหรอ ครับโกหกตอนที่คุณดำน้ำลงไปดึงผ้าของนิดล่ะไม่เห็นอะไรอีกเหมือนกัน ไม่เห็นครับเพราะใต้น้ำมีโคลนขุ่นข้นผมไม่สามารถลืมตาในน้ำได้กลัวแสบตาครับเขาพยายามบอกด้วยสีหน้าจริงจัง ก็ได้และทีหลังโขดหินอยู่สองต่อสองล่ะ ไม่เห็นอะไรครับเพราะคุณนิดอยู่แต่ในน้ำ พัชริยาพยายามจะต้อนให้จนมุมให้ได้ไม่จริงมั้งนิดยังบอกกับฉันเลยว่าคุณอุ้มนิดไปหน้ามันโขดหินและจ้องเอาจ้องเอาแทบจะลืมหายใจเป็นไงคงเห็นหมดละสิ บอกเสียงห้วนพร้อมกับค้อนให้เขาจนหน้างอหน้าคว่ำเร่งฝีเท้าจากไปปล่อยให้สุภาพบุรุษไพรตะลึงงันไม่เข้าใจอากับกิริยานั้น